อ่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน ชาแนล นะคะ วันนี้ มาตลาด กุดเรือคำ นี่นะ ก็ฝนตกรู้สึกว่าของอยู่เยอะนะ ฝนตกโอ้เราจะวิ่งไปเลยเหรอย่า
นะ ค่ะ
วิ่งไปเลยเหรอ
ยากที่กกอกนะคะ
เราจะวิ่งไปเลยเหรอ
มากับ เสือพาไปนะคะเรามาตลาด
สงสัยเสือ เสือเขาไล่สด
ไลฟ์สดเหรอ
ประมาณนั้นปะ
เออไลฟ์เลยไปเรา
อือ
เราก็
ข้ามเลย
วิ่งไป
อืม
เป็นโคกเลยค่ะนะคะ
อืมอ่า เปียกฝนฝนฝน ใครไว้ไก่ อ้าวคิดว่าไลฟ์สด
ทำไมต้องมาตลาดแต่เช้าเนี่ย
ค่อยดูว่าเสือจะไลฟ์สดอยู่
เกิดอะไร
เสือ โอ้
มาตอน
ว้าตอนนี้คนวิ่งนะคะ ฝนตกคนแบบเงียบเนาะ ไก่อะไรอ่ะ
ไก่
ตัว เราไปดูดิ
เอาไก่วันนี้หรือไก่บ้าน
ไปนู่นไปช่องโน้นไปช่องนู้น
ไก่บ้าน ไก่บ้านนะเสือ
นู่นไปช่องโน้น
เออไก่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 บ้านอะไร
โอ้มีใบตองขายด้วย
ไก่บ้าน
รู้สึกว่าคนจะเงียบนะคะ เอฟ ซี รู้สึกจะเงียบ คนจะเงียบ รู้สึกคนจะเงียบแม่ค้าไม่ค่อยมี คนก็เดินน้อย นะ เนี่ยค่ะ อืม อืมปลาตะโก อืม ไม่มีแล้วย่า
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว ตรงนี้มีแต่ขนมหวาน
ไก่เป็นตัวมันจะไม่มีขาย
ต้องไปเอาไก่นั่นแหละ
ไก่เป็นไก่เป็นตัวไม่ได้ด้วยเดี๋ยวขายไก่แล้วก็ขายตัว
ไก่บ้านเป็นตัวเขาขายตรงไหน
ไก่บ้าน
ใกล้บ้านจะมีเป็นส้นข้างนอกนะจ้าคันมีเด้
น่ะไปเดินดูเมื่อกี้มันไม่มีดิ
อ่าส้นเฮาจะบ่มีจ้ะ จะอยู่รออยู่แถวเฮาจะอยู่หัวมุม
นะเดินแล้วไม่มี
แต่อยู่แถวอยู่แถวนี้แหละย่างไปคันแม่นเพิ่นมีนะแล้วเขาเจ้าจะขายประจำเขาเจ้าเบิดหรอก
หมดแล้วมั้งเรามาสาย
เขาเจ้าบ่ลงมันเสาร์อาทิตย์
เออ
เขาไม่ได้มาขายเสาร์อาทิตย์
อืม
เพราะถ้ามีก็เจอเขาขายแต่วันนี้ไม่เห็นก็แปลว่าเขาไม่ได้มา
ย่าซื้อเส้นผัดไทยไปผัดกินกันไหม
เอาอะไรนะ
เส้นผัดไทย
มันโตขึ้นมา
โอ้โหน่ากินน่ากินเขาเพิ่งนึ่งมาใหม่ๆเลย
อืม
เจ้าของเขามาขายเอง
ใช่ไม่มีแล้วอย่าง ร้านข้างหน้าที่มีกล่องโฟมมาไปดูที่ ไม่มีนี่ ต้องไปเอาไก่นู่นแหละ
ฮะ
นู่น ไก่บ้านไก่ตลาดอ่ะ
มันไม่มีหัว
มันไม่เหนียวเหรอ อืม อืม
บอกว่าไปเรื่องอะไร
ต้มเส้นไม่มีแล้วย่าเอ้ย ฮะ
หาไก่ก็จะไม่มีแล้วเอา
อืม
หนักเจ้ามานั่ง
นี่ไงเป็นกำ
รถเลยนะเจ้าอยู่
จ้า
รถทัวร์รถขนาดทัวร์
รถจะออกเหรอ
อ๋อ บอกบอกไม่บอกเสือ
ว่าภาษา
เสือนะโอ้อันอันนี้ถุงละโลถุงละห้าบาท
ถุงละถุงละห้าสิบอันนี้ยี่สิบบาท
โอ้เอายี่สิบบาทเนาะ
จ้า
มันไม่ใช่หลายปานนั้นเนาะ
เป็นหกสิบบาท
อันอันนี้นะเปลี่ยนใหม่ถุงน้อยเหรอ
ยันเป็น ถุงละห้าบาท
เออ
มันจะถุงเดียวลงมา
เอาถุงเดียวก็พอค่ะเอามาเพื่อเธอถูก
แต่ที่เอาถุงน้อยบ่อันนี้
ค่ะ
ที่เอาถุงน้อยบ่
เพราะว่าเอาถุงน้อย
ว้าฝนตกหนักเลยทีเนี้ย
สี่สิบห้าบาท
ฮะ
สี่สิบห้าบาท ยี่สิบสามสี่ห้า โอ้ย
โอ้
ฝนตกหนักเลยนะคะที่ ตกเยอะด้วยนะคะที่โอ้โหมีตกเยอะ เยอะตกเยอะ ใช่ใช่ย่าจะไปตรง นะ
สต็อปไปสต็อปไว้
ไม่เอาไอ้มันได้เลย
เอาไว้
อืม อืม ดูนะตลาด ว่างเปล่าหมด เพราะว่ามันสายแล้วนะคะคนก็จะไม่มีนะคะตลาดนี้ชอบมีคนอ่าเขาขายตีหนึ่งยันตีห้าคือ อ่าฮะ
ตอนละห้าไปเอาพออีก
กด
ไปเอาเออ
ปิดคลิปสิ
กดจะไว้ก่อนปิดแล้วบ่
อืม
เออเนาะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะน้ำเต้าหู้ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะสวัสดีค่ะ
เรื่องที่จะต้องใส่แล้วก็เราไม่มีเวลาไปขุด เราต้องใช้เรื่องอะไร